สามวิธีนั่งสมาธิจินตนาการเพื่อทุ่นแรงค่ะ วิธีแรกนะคะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วสวมการเป็นคนคนนั้นเลย เราอยากเป็นเศรษฐีพันล้าน เราก็ต้องทำตัวเหมือนคนที่มีเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีความรู้สึกฟิน มีความรู้สึกดี มีความสุข ลักษณะอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้สึกเหมือนกับคนที่เป็นเศรษฐีพันล้านได้มากเท่าไหร่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็จะมาเร็วเท่านั้นนะคะ วิธีที่สองปล่อยวางค่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าพันล้านนั้นมันมาจากไหน เดี๋ยวมันมาเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเฟือให้สำหรับคนที่คู่ควร คนที่ควรจะมีควรจะได้อยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องปล่อยวาง ทำใจให้สบายสบาย เดี๋ยวมาเองไม่ต้องสงสัย ถ้าเราสงสัยเมื่อไหร่ มันจะเกิดกิเลส มันจะเกิดความอยาก มันก็จะไม่มาค่ะ มันโดนเหมือนกับโดนสกัดกั้นออกไป มันเราก็จะไม่ได้ในสิ่งนั้น วิธีที่สาม อนุญาตตัวเองให้เป็นเศรษฐีพันล้านไปเลยค่ะ อนุญาตแล้วทำตามใจของตัวเอง ทำตามใจปรารถนา อยากเป็นเศรษฐีพันล้านก็ทำลักษณะเป็นเหมือนคนที่มีพันล้านเรียบร้อย อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้นเลยนะคะ ดร.ดาร์ลิ้งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ได้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการตามใจปรารถนานะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ